สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับผม Yee Bike Story นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่เบตงจังหวัดยะลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปชมร้าน coffee นะครับในเขตอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับ เป็นร้าน coffee ที่มีชื่อว่า Suvarna รัตน์นะครับผม ช่วงนี้กระแสกำลังมานะครับในเขตเบตงนะครับ ถ้าใครมาเบตงไม่มาที่ร้าน coffee ของ Suvarna รัตน์นี่ครับ Suvarna รสนะครับผม ขออภัยนะครับของ Suvarna รสถ้าใครมาไม่ ไม่มาร้าน coffee นี้นะครับถือว่าถือว่ามาไม่ถึงใน เขตอำเภอเบตงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับข้างในว่า มันจะสวยขนาดไหนนะครับผม ดูนะครับบรรยากาศ น่านั่งน่าชมครับผมบรรยากาศนะครับ มันเป็นบรรยากาศธรรมชาติ จริงๆเลยนะครับ ดีไซน์ของร้าน ก็เก๋ไปอีก ระดับหนึ่งนะครับผม ดูนะครับนี่ครับ อ่าสาวๆที่นี่ก็สวยเลยนะครับผมดูนะครับสาวๆที่นี่ก็สวยครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรให้ เราได้ลองดื่มกันบ้างครับ นี่นะครับดีไซน์ของร้านนะครับผม มีชั้นล่างและก็ชั้นบนครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเราเข้าข้างในกันนะครับไปดู ข้างในกันนะครับผม
ค่ะ ไม่กินข้าวเย็น
บรรยากาศเรียบง่ายแต่ดูสวยหรูนะครับผม บรรยากาศง่ายๆแต่สวยหรูมาก ดูนะครับ อันนี้คือครัวซองนะครับผม ครัวซองทั้ง สามรสนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะครับผมว่า มันจะเป็นยังไงนะครับผม อ่าดูนะครับ อ่าเราจะขึ้นข้างบนกันนะครับผม ครับ ว่ามัน จะเป็นยังไง โอ้ข้างบนไม่มีคนแสดงว่าเราเหมาได้เลยนี่ โอ้สวยครับสวยสวย คือเขาดีไซน์ได้สวยมากเลยนะครับ อืม มีพัดลมขนาดจิ๋วบริการให้นะครับถ้าใครต้องการความจริงก็ต้องอยู่ข้างล่างถ้าใครต้องการอยู่ในห้องแอร์ก็ต้องอยู่ข้างล่าง ถ้าใครต้องการแบบ นั่งเป็นซุ้มธรรมชาติหรือว่าแบบเนี้ยด้านบนผมแนะนำด้านบนเลยครับถามว่าร้อนไหมไม่ถึงกับร้อนมากนะครับ คือมันน่านั่งอะครับ อืม คือเรียบๆง่ายๆแต่มันดูแพงนะ ง่ายๆดูแพง อ่ามี Wi-Fi บริการให้เลยนะครับ สวยสวยสวยครับ ดูจากรูป สวย และพอมาเองและเจอกับตาเนี่ย ประทับใจมากกับการดีไซน์ ร้าน ในขนาดเล็กๆแต่ว่า ดูมีราคานะครับผม คือพูดง่ายๆคือแบบไฮโซไปเลยอะ ดูดีมากเลยนะครับ อ่าดูนะครับ ดูรอบๆนะครับ ถ้าใครมาเบตง ลงใน Google Map ได้เลยนะครับหาว่า Suvarna รัตน์ Suvarna รส Coffee Suvarna รสเจอเลยนะครับผม แนะนำนะครับ คือมาแล้วไม่ผิดหวังครับผม อ่านี่ถ่ายจากมุมบนลงไปข้างล่างนะครับเป็นทางเข้าของร้าน coffee ของเขานะครับผม ร้าน coffee ของ Suvarna รสนะครับ สวยครับผม อ่า เดี๋ยวเรามารอเครื่องดื่มกันนะครับว่า เขาจะเสิร์ฟข้างบนไหมครับผม รอเครื่องดื่มกัน ผมสั่งไปโกโก้เย็นนะครับ แล้วก็มีครัวซองมา เดี๋ยวเรา ลองมาดูกันว่า โกโก้เย็นจะ เด็ดไหม กับเมนูโกโก้เย็นที่ผมสั่งไปนะครับ และก็ครัวซอง เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าโอเคหรือไม่โอเคนะครับผม รอสักรอนะครับ เดี๋ยว อ่าครับ เดี๋ยวเราเราจะไปรอน้ำข้างล่างกันนะครับผม ดูนะครับ ดีไซน์นี่ถูกใจผมมากเลยนะครับ ดีไซน์ของร้านนะ คือ ยังไม่เคยเจอ ดีไซน์ของร้านแบบนี้เลยนะครับ ในสามจังหวัดนี่ครับ คือพูดง่ายๆต้องมาครับผม ถ้าใครไม่มาถือว่าพลาดนะครับ โอ้ มีธรรมชาติรอบนอกนะ ดูนะครับ ผมจะพาดูรอบๆนะครับ อ่าครัวซองของเราที่เราสั่งมาแล้วมาแล้วนะครับ นี่คือครัวซองทูน่านี่ครัวซองไก่นะครับผม อ่า
ปลายครัวซอง
อ๋อปลายนะครับปลายปลาย ทูน่ากับปลายไก่นะครับผมเนี่ย นะครับ อ่าโกโก้ปั่นนะครับ ที่ผมสั่งไปนะครับอะไรนะครับ หน้าตาน่าชวนหลงไหลมากเลยนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับผม
มันไม่สนใจกูแล้วมันมันเอา YouTube อย่างเดียวแล้วเจ มันไม่สนใจแล้ว ดียูเบอร์อยู่
อะไรมึงบนอะไร เหรอมามาดิมาดิมามามา อ่านี่ครับโกโก้ปั่นที่เราสั่งไปนะครับผมนะเดี๋ยวเราผมจะลองชิมดูนะครับว่ามัน รสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับผม ก็โอเคนะครับแต่มันจะออกจืดนิดนิดหนึ่ง นะครับ อือหือ
หนูเจเจ
ได้ครับได้ครับ มาลองเนี่ยครับ ขนม ขนมนี่นะครับ โอ้ กรอบนอกครับผม กรอบนอก อันนี้เป็นไส้ทูน่านะครับผม กรอบนอกเดี๋ยวเราลองดูว่าข้างในมันจะนุ่มไหม อืม อร่อยครับผม กรอบนอกนุ่มในอร่อยดีนะครับ อ่าไปเดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพรอบๆร้านของเขานะครับผม เดี๋ยวเราไปเก็บภาพกันนะครับผม รอบร้าน ครับผม เราจะไปเก็บภาพกันนะครับผม ถ่ายถ่ายถ่ายรูปผมหน่อยนะ โทรศัพท์พี่ อ่าครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับเลยนะครับผม ได้มาลองชิมกันแล้วนะครับ เป็นสถานที่ที่ว่านั่งสบาย มัน ล้อมด้วยธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆสามารถแวะมาลองมา มาชิมได้นะครับ ในอำเภอเบตงครับขึ้น เข้าใน Google Map แล้วพิมพ์คำว่า Suvarna รสนะครับผม แล้ว location จะพาคุณมาที่นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมขอปิดเพียงแค่นี้นะครับผมฝาก เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตาม Subscribe ให้ Yee Bike Story ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อที่จะทำคลิปต่อต่อไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บาย